สวัสดีครับ ผมแซมนะครับที่ปรึกษาการขายจากบริษัท RDD รถดีเด็ด รถดีเด็ดนะครับผมเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครือ Arcanic Capital วันนี้นะครับผมมีตัว Toyota Altis มันก็เหมือนกันนี่ แต่ตัวนี้พิเศษนิดนึง ตัวนี้จะเป็น Altis 1.6e ที่เป็นตัว CNG นะครับ มันคืออะไร CNG มันจะเป็นสองระบบครับ เติมได้ทั้งน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติที่เป็นเดิมๆโรงงานที่เป็นตัว ก๊าซ NGV นะครับ ซึ่งถ้าเป็นในระบบติดมาในรถเนี่ย จะเขียนว่าเป็น CNG นะครับผม นี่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  นะใครหาอยู่นะครับ 1.6e คันนี้นะครับ เป็นรถติดแก๊สเดิมๆโรงงานมาเลยนะครับ ข้อดีกับข้อเสียของ 2 ตัวนะครับ ก็คือจะมีทั้ง CNG และก็ LPG ถ้าเป็นตัว LPG เนี่ยเหมือนแบบ รถแท็กซี่ที่เรา นั่งโดยสารทั่วๆไปเนี่ยจะติดก๊าซที่ชื่อว่า LPG คือเป็นมวลที่ค่อนข้างหนักกว่าอากาศนะครับ ก็คือเวลาถ้าสมมติเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะครับ ไฟมันก็จะอยู่ด้านล่าง มวลมันหนักอากาศก็ตุ้มนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ CNG เนี่ย เป็นก๊าซที่เป็น NGV เนี่ยครับ เวลาเขาถ้าสมมุติว่าเกิดการกระแทกการชนขึ้นมานะครับ เขาก็จะลอยขึ้นสู่อากาศ เนื่องจากจะเป็นก๊าซที่เบาเบากว่ามวลอากาศนั่นเองนะครับ ซึ่ง หลักการตรงนี้ก็คือถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาจริง รถจะไม่มีปัญหาอะไร ไม่เกิดการ เผาไหม้ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ คือจะระเหยขึ้นอากาศเลย และก็เพิ่มเติมเลยก็คือในส่วนของก๊าซ CNG เนี่ยครับ เขาราคาค่อนข้างถูกกว่าน้ำมัน ลูกค้าสามารถเติมได้ทั้งน้ำมันเบนซินนะครับ แล้วก็ก๊าซ NGV ซึ่งให้เขาตัดสลับกันได้ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะถูกกว่าและเพิ่มเติมเลย คันนี้เขาเป็นรถเดิมๆโรงงาน เดี๋ยวผมพาไปดูภายในดีกว่าที่เป็นตัวเลขไมล์นะครับ ภายในสวยครับผมเป็นเบาะสีเบจ และก็เลขไมล์เน่51,031 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ภายในค่อนข้างสวยเลยเกียร์เป็นออโต้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มปรับแอร์ด้านนี้นะ แล้วก็ต่อสามารถต่อกับ USB ฝั่งนี้ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมได้เป็น พวงมาลัย multifunction มาแล้วนะครับ รถคันนี้สวยนะครับ ราคานะครับ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถตัดสลับ CNG ได้นี่ CNG โหมดแท้เดิมๆโรงงานจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ผู้โดยสารตอนท้าย สวยงาม ก็มีฝุ่นมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เดี๋ยว ปัดทำความสะอาดให้แต่รวมๆแล้วยังสะอาดอยู่เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อผมได้ผมแซมนะครับ ขออนุญาตฝากเบอร์ไว้เบอร์โทร 083-440-2297 นะครับ หรือจะติดต่อเข้ามาในช่องทางข้อความเดี๋ยวน้องๆ เจ้าหน้าที่แอดมินคอยให้ข้อมูลอยู่นะครับ ราคาคันนี้ขอย้ำอีกรอบหนึ่ง 459,000 บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง 84 งวดด้วยกันนะครับ และพิเศษเลยสามารถใช้เป็นแบบทำเป็นแบบฟรีดาวน์ได้ ไม่ว่าจะอาชีพพ่อค้าแม่ค้า พนักงานประจำ ข้าราชการนะครับ เป็นทหารตำรวจนี้ก็ออกรถได้นะครับฟรีดาวน์ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79 เท่านั้นสิทธิพิเศษนี้มอบให้กับลูกค้าเลย และก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีนะครับหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อทักทายเข้ามาได้ สิทธิพิเศษนี้มอบให้กับลูกค้าเลย เดี๋ยวพาแพนดูตัวรถอีกรอบหนึ่งนะครับ รถภายนอกนะครับสวย 1.6E นะครับ เบาะเป็นแบบเบาะสีเบจ ระบบ CNG นะครับ สามารถเติมได้ทั้งน้ำมันและก็ระบบก๊าซนะครับ ค่อนข้างโอเคเลย ประหยัดนะครับ คันนี้ราคา 459,000 บาท เลขไมล์ 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นลูกค้าสนใจ ติดต่อทักทายได้ผมแซมนะครับ ยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วย แล้วก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ